ดูที่วันนี้รถเพิ่งมาขุดวันแรกครับ แต่ดูสภาพแล้วโหวันนี้ฝนตกหนักเลย ปกติเดือนพฤษภาเนี่ยแถว แถวบ้านเราไม่น่าจะหนักขนาดนี้อาจจะมีฝนบ้างแต่ไม่หนักหนา แต่ตอนนี้หนักครับ น้ำมาแรงเลย กลายเป็นทางน้ำเลย เสียดายครับรถที่เขาขุดเนี่ยไอ้ตรงปุ้งกีมันไม่มีนั่นไม่มีอะไรปีกข้างๆครับ ที่ทำ slope ไม่งั้นจะได้ slope สวยแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องตรงตามสเปคของกรมพัฒนาที่ดินนะครับไม่งั้นเขาก็ตรวจงานไม่ผ่าน โอ้ยมีปูตัวเล็กๆด้วย นั่นไงเห็นไหมครับปู ตัวเล็กๆปูนา นี่ตัวใหญ่หน่อย ถามว่าผมจะทำอะไรตรงนี้ ก็ ก็ต้องขุดบ่อก่อนเพื่อเอาดินยกระดับให้มันมีพื้นที่เพาะปลูกครับ ผมทำงานเกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็จะเอาเทคโนโลยีมาใช้กับการเกษตร โดยทดลองในแปลงของตัวเองนี่แหละ แล้วคอยดูว่ามันจะได้แค่ไหน จะสำเร็จได้แค่ไหนก็คอยดูกันครับ จะเอามาลองใช้ดูครับ ทดลองในแปลงตัวเอง แล้วก็แต่กว่าจะ เห็นผลมันคงจะใช้เวลาหลายปีครับ เพราะเราปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นมันไม่โตในวันเดียวมันต้อง มันใช้เวลานาน ถ้าตามสเปคของกรมพัฒนาที่ดินก็ผมเลือกไซส์ขนาด สามสิบห้าคูณ สามสิบแปดคูณสิบห้าเมตรครับถ้าจำไม่ผิดนี่เขาเริ่มบ่อแรกแต่ว่าฝนตกครับ ก็ได้เท่านี้โอ้ยโอ้ย สุดเลย สุดเลย สุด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  เดี๋ยวถอยก่อนดินมันยังไม่ไม่แน่น เดี๋ยวร่วงทั้งคนทั้งกล้องเลย ถ้าฝนยังตกแบบนี้นี่ อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยครับแต่คิดว่าคนขับเขามีฝีมืออยู่แล้วล่ะ เขามีเทคนิคในการแก้ปัญหาอยู่แล้วล่ะความสูงของคันก็จะประมาณนั้นครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสี่ไร่เศษถ้าเราจ้างรถมาขุดเป็นโคกหนองนาเนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายสูงมาก ก็เอาโครงการของ กรมพัฒนาที่ดินมาช่วยหน่อยแล้วก็เพิ่มเติมไม่เยอะแล้วล่ะวันนี้แวะมาดูตอนเย็นครับช่วงกลางวันนี่ มาไม่ทันวุ่นวายหลายเรื่อง ตอนเย็นฝนก็ตกหนักอีกนี่เมื่อวานยังไม่ขนาดนี้นะเมื่อวานนี่ ยังแห้งๆเดินไปได้สบายแต่วันนี้น้ำเต็มแล้ว ผมก็มาดูปริมาณน้ำแค่วันเดียวฝนตกไม่ใช่ทุกวันนะแค่ตอนเย็นฝนตกประมาณบ่ายสองประมาณสองชั่วโมงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องวางแผนว่า ต้องจัดการน้ำยังไง วางแผนทางเดินน้ำ ยังไง มีน้ำต้องมีให้เราใช้ ในฤดูแล้งในขณะเดียวกันฤดูฝนไม่มาทำความเสียหายในพื้นที่ของเรา ก็ต้องวางแผนกัน ประสบการณ์การเกษตรอาจจะไม่มีมีน้อย อาศัยถามถามผู้รู้แล้วครับ ผู้รู้เยอะแยะ ทั้งในชีวิตจริงและใน YouTube และ Google มีมากมายเราถามกันได้หมด ก็ดูกันต่อไปครับว่าอนาคตพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงผมก็บอกไม่ได้ ผมจะลองทำดู เอาละครับ คลิปนี้พามาดูพื้นที่ ผมจะทำโคกหนองนา โมเดล ในรูปแบบของผมเองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้แค่ไหน คอยดูกันต่อไปครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาดูอีกทีถ้ามีเวลาว่าเขาสามารถขุดได้แค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ